แม่ทัพภาคที่สามนะคะได้ระดมทุกภาคส่วนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะสรุปผลการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันฝุ่นละอองเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการสร้างความชื้นบริหารจัดการเชื้อเพลิงและควบคุมการเผาเพื่อให้ลดผลปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานประชุมสรุปผลงานของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมประชุมรับฟัง ทั้งนี้พบว่าในห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมมีจุดความร้อนเกิดขึ้นในภาคเหนือตอนบนรวม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม จุดส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอีก สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่ง จุดจึงทำให้จุดความร้อนสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับห้วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาทั้งนี้แม่ทัพภาคที่สามได้เน้นย้ำเพื่อการปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมนอกจากการสร้างความตระหนักแก่ประชาชนในการร่วมมือแก้ไขปัญหาแล้วหน่วยงานภาครัฐควรบูรณาการเพื่อวางแนวทางการปฏิบัติสามด้านหลักคือสร้างความชื้นให้แก่พื้นที่ป่าการควบคุมการเผาอย่างเป็นระบบและการนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์สร้างรายได้แก่ประชาชน โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลังสังคมไทยแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืนภายใต้ชื่อตื่นฟื้นคืนชีวิตสัมพันธ์โดยมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนผู้แทนภาคประชาชนเข้าร่วมรับฟังเสวนาแลกเปลี่ยนแนวคิดเพื่อการแก้ไขปัญหาวิกฤตหมอกควันไฟป่าเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการวัชพืชทางการเกษตรจากชุมชนต้นแบบที่ประสบผลสำเร็จในการจัดการเศษวัชพืชมาร่วมแสดงอาทิการนำเศษวัชพืชทั้งสั่งข้าวโพดกิ่งไม้ใบไม้ทั้งจากต้นลำไยต้นมะม่วงมาเปลี่ยนเป็นพลังงานชีวมวลหรือว่านำอัดก้อนจำหน่ายเพื่อการเลี้ยงสัตว์ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยลดการเผาทำลายเศษวัชพืชแต่ก็ยังเป็นการสร้างมูลค่าเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้กลายเป็นเม็ดเงินกลับคืนสู่เกษตรกรเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ไปปฏิบัติและขยายผลให้เกิดเป็นรูปธรรมตลอดจนเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่ต่อไป